myself for this um i will ensure they first blood shovel kill pew, pew. <laughs>

Ô sắp vội lại cái câu chút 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 เฮ้ยมาเคียวมาเคียววเนี่ยดับเบิลคิลมาเคียวไม่ไงวะนัดหมือนันไงอ่ะเนี่ยทูดเหมือนอ่ะเจอมาเคียวูดเหมือน ai siêu bay à, nó bắt được cả, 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 bắt ตานด้วยไปมาเชียวมาเชียวผมแล้วนะดวเบิลคิลมาเชียวตายไปแล้วไปทิปเปคิลมนที่เราไม่ได้กำหนด Double kill.